ดนี้ ลาวดีส่องปองเอี่ยม บนปราสาทหอสูง เห็นแต่คนมุงดู พวกหมู่โจรนักเลงโก ทุกๆ คนล้วนหัวโล้น บ่มีผมดอกพอน้อย เสียงคนสาปแช่งป้อย ขัดดังลั่นทั่วนคร นี่ติหนอเพิ่นจั่งว่ากรรมเก่าย้อนสนองตอบคืนทับ ถืกเขาจับ ถืกเขาจับตีตรวน ใส่ขากะยังโซ โสว่ามันสิตายได้กาดังไปน้อให้กินสาดคนหนักแผ่นดิน ตายมื้อละ 7-8 ล้าน คันเมืองบ้านได้ฮุ่ง โจรการเมืองโกงกินบ้าน ฮ้ายกว่าคนขอทานโนจีปน บ่เลือกที่ศาสตร์ว่าคนอัปปี ทำสังคมเดือดร้อน คันนอนได้บ่อิ่มตา เหลียวไปหลังไปหน้า คนที่อยู่หลังสุด สั่งมาคือเรวัตตา หลวงพี่สันแท้นอนี้ อ้าว แม่นอีหลีบัดเห็นแล้ว ทั้งสงสัยย้านบ่แม่น คันว่าคนคือกัน สั่งสิคือโพดแท้ คันแลหน้าพัดแหงงง หลวงพี่เอ้ย พี่เป็นสงฆ์ที่ยึดมั่น คันตั้งเที่ยงอยู่ในศีล ไสสิมาเป็นโจรแห่ประจานตามบ้านละ วันนี้ฉันเพลแล้วยังคุยกันกับฉันอยู่ น้อยเสียงแว่วเข้าหู นายทหารประกาศชื่อ คันเรียงเว้าดอกชื่อเสียง เรียงลำดับตั้งแต่ 1 ฮอด 9 แม่นพี่เรวัตตา คนที่ 10 ตามสงสัยสิแม่นจริงหรือบ่ละ พอได้ยินเนาะเขาเว้า คนที่หลังประกาศว่า คนที่ 10 ชื่อเรวัตตา ลาวดีเกือบแม่นมวย กับทั้งฟ้าวแล่นพะลา อ้าว ลงจากปราสาทสั้น คันวิ่งเข้าสู่ฝูงชนนะ ตะโกนเสียงทั้งเอิ้นว่าพี่เรวัตตาเอ๋ย แสนเสียดายกะเทิงเศร้า รักของเฮากะสิห่างพี่นางเอ๋ย คันชีวิตพี่อับปาง ลาวดีนางกะอยู่บ่ได้ เว้าได้เพียงส่ำนี้สรุปรวมนะ ว่าตาลง ว่าตาล โอ้ย นอ